เฮ็ดต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่านเฮ็ดบ่แล้วพี่น้อง เมื่อยคัก อืม เฮ็ดแปรเทียนอีกพี่น้องจ้า ยายจ้อยเฮ็ดบ่แล้วเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านเนี่ย ยายจ้อยเมื่อย เฮ็ดสองก้อนแล้วก้อนเดียว มื้อนี้หังหลายกว่ามื้อวานนี่บัด เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเทิงอบเทิง อันนั้นอันนี้อยู่ ไว้กะล่า โอ้ยลืมเปิดเตาซะแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดเตาอย่าเข้ากันจ้า คักบ่ ลืมเปิดหอดเตาคุณแล้ว เออ มือที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเปิดหอดเตา มันหนาเถอะพี่น้องจ้า อ่ะ อัน อันใหญ่เหลืออยู่สิบสี่ พิมพ์ใหญ่เหลืออยู่สิบสี่ยายจ้อยสิเฮ็ดให้มันแล้วบัดนี้ยายจ้อยสิเฮ็ดพิมพ์น้อย เฮ็ดต่อพี่น้องเฮ็ดต่อ โอ้ยเมื่อยคัก เฮ็ดสิบสี่แผ่นพอ บัดนี้ยายจ้อยสิเอาพิมพ์น้อยใส่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพิมพ์น้อย พิมพ์ใหญ่พี่น้องจ๋า เฮ็ดสิบสี่แผ่นก็พอหรอกพี่น้องเอ้ย อืม อืม นะพี่น้องกิ่งออกอีก ออกอีกจักหน่อย <coughs> เฮ็ดแต่เช้าเลยมื้อนี้ยายจ้อย ย่านบ่แล้ว แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่พอแล้วบัด <coughs> เจ้าเห็ดพิมพ์หน่อย พ่อใหญ่เพิ่นสั่งพิมพ์ใหญ่ เอาโอ้ บ่งามบ่งาม <coughs> อ่า อ่า นอกขายนะ อ่ะ พ่อใหญ่ซอยมื้อนี้พี่น้อง ใครแน่พ่อใหญ่เลิกงานมามาซอยยายจอย ลาสุโอเปิลไหมโอเปิลแปรดไหม เออ เนาะแต่วันเห็ดบ่คือ อ่ะ เอาบัดนี้เราจะไปอบเด้อพี่น้องเด้อยายจอยก็สิกิ่งต่อบัดนี้ บ่แล้วง่ายดอกข่อยน่ะ บ่แล้วง่ายบ่แล้วง่าย มาเปรียบเทียบนั้นโซ่มาเคินไปซีน มาเลี้ยงนี่ก่อนพี่น้อง ยายจอยเห็ดกองไว้ เห็ดแล้วก็กินดีดี พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยายจอยบ่อยากเฮ็ดไว้บ่อยากยกหลายเทื่อ ยกเทื่อเดียวเทื่อเดียวนะ พิมพ์เพิ่นสิบิดเฮายกรู้หลาย อันนี้เป็นรูปต้นไม้เด้อพี่น้อง รูปต้นไม้โอ้รูปใบไม้ ยับออกหน่อยพี่น้องเอ้ย ยับออก ไป ข่อยจะกิ้งของข่อยตัวบาด เปลี่ยนเป็นคนพี่น้อง เดี๋ยวว่าเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย วันที่ห้า <laughs> นี่ เป็นมือเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่คนละมือเด้อพี่น้องจ้า คนละวัน แล้วก็ไม่ใช่คลิปเก่าเด้อค่ะเด้อ เสื้อคนละโตเด้อพี่น้อง มือว่านเสื้อสีม่วงเด้อ มื้อนี้เสื้อสีชมพูเด้อพี่น้อง เสื้อสีม่วงเกงดำมื้อนี้เสื้อสีชมพู กางเกงฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ คนละคลิปนะคะ ไม่ใช่คลิปเดียวกัน หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวอีก ฮะ ยะ <coughs> ใส่หันละ อันเฮาเฮ็ดโตโตในมันนี่โตอันโตเป็นดอกไม้เนาะ มันสิติดกันไหมพี่น้อง ติดกันเหมือนออกยากยาก มันสิติดขอบ มาพี่น้องมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ เฮ็ดได้แล้วบัดนี้ยายจอยก็สิมาแต่งหน้าใส่ใส่เพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่สิเอาบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่มันออกออกส้มๆเปรี้ยวๆมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยายจอยก็สิแต่งหน้าเพิ่น หยิบแต่งหน้าแรดเทียนยายจอย เนาะ อืม นี่ เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนใหญ่โพด แต่งหน้าบลูเบอร์รี่ ด้วยบลูเบอร์รี่แยม มาเปรตเชียนจังน่ากิน น่ารับประทานเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้อันนี้มันแซ่บพี่น้องมันเปรี้ยวๆหวานๆบลูเบอร์รี่มันแซ่บอีหลีสตรอเบอรี่มันหวานโพด หวานอย่างเดียวสตรอเบอรี่ อืม ไอ้จอยก็วางใส่เขียงไว้ เป็นรูปดอกรูปใบไม้เด้พี่น้อง คนละคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่ามันคลิปเดียวกันเด้อยายจอยเฮ็ด ใส่ใส่อันนี้อยู่แต่ว่าคนละคลิปพี่น้องจ๋า ไม่ใช่คลิปเดียวกันเด้อค่ะเด้อ มันว่ายายจอยเอาแต่คลิปเก่ามาให้ลงนี่ มาลงเด้อว่ามันคลิปเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นคลิปอันเฮ็ด คุกกี้คือเก่า แต่ว่าคนละคลิป คนละคลิป มึงจะยายจอยนุ่งเสียคนละสีเด้อพี่น้อง อันอันนี้น้อยจังงามอันใหญ่บ่งามพี่น้องนี่อันใหญ่ยายจอยเฮ็ดแล้ว นี่ นี่อันพิมพ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วมันใหญ่โพด ใหญ่ใหญ่แล้วก็บ่งาม น้อยๆเป็นตาฮักดีอันละคำอันละคำอันละคำเลย แซ่บดี เจ้าเฮ็ดคลิปยาวเลยเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ยาวลวดเลย คลิปอันเนี้ย คลิปใส่แย้มนี่เนาะค่ะเนาะยายจอยเฮ็ดยาวเลย อืม ทำยาวเลย อืม ยายจอยเฮ็ดแล้วมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดสองมื้อพี่น้องจัง